One down there.
แม้จะเปิดรอบฉายหนังกว่า 3,400 โรง และลงทุนไปถึง 110 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ แต่ว่า Ghost in the Shell ภาพยนตร์แอคชั่นไซเบอร์พังก์ที่ดัดแปลงจากแอนิเมชันต้นฉบับแดนประดิบ และนำแสดงโดยซุปเปอร์สตาร์สการ์เลตโจแฮนสัน กลับทำรายได้เปิดตัวไปเพียง 19 ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นค่ะ และที่สำคัญก็คือไปพ่ายให้กับ The Boss Baby นะคะแอนิเมชันจากค่าย DreamWorks ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยไม่มีคนพูดถึงเลย แต่กลับทำรายได้เปิดตัวไปถึง 49 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ
There was an attack.
นักวิเคราะห์ก็มองว่าแม้ภาพยนตร์รีเมคเวอร์ชันฮอลลีวูดจะสร้างกระแสได้ดีในหมู่แฟนภาพยนตร์ แถมยังได้เรตติ้งสูงถึง71%ในเว็บไซต์ Rotten Tomatoes แต่ว่าด้วยกระแสโจมตีเรื่องการฟอกขาวหรือ white washing เนี่ยแหละค่ะ ที่ก็คือการเปลี่ยนตัวละครจากคนเอเชียเป็นชาวผิวขาว ก็ทำให้คนดูไม่ปลื้มแล้วก็กระทบกับรายได้ในที่สุด ซึ่งแม้ต้นฉบับฝั่งญี่ปุ่นอย่างแซมโยชิบะนะคะ ฝ่ายต่างประเทศของสำนักพิมพ์โคดันชาเจ้าของลิขสิทธิ์ บอกว่าจริงๆเนี่ยสกาเลตโจแฮนสันก็เหมาะสมกับบทแล้ว แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะให้ดาราที่เป็นคนญี่ปุ่นนำแสดงมาก่อน ส่วนด้านผู้กำกับแอนิเมชันต้นฉบับมาโมรุโอชิอิก็ออกมาตอบแบบเดียวกันนะคะ แล้วก็บอกว่านี่จะเป็นโอกาสที่ผลงานจากญี่ปุ่นจะได้เผยแพร่ไปทั่วโลกค่ะ แต่ว่านี่ก็ไม่ใช่กรณีแรกนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยกระแสฟอกขาวก็เคยทำผิดให้กับหนัง The Great Wall ที่เป็นหนังร่วมทุนจีนสหรัฐค่ะ ก็โดนกระแสต่อต้านที่ให้ตัวเอกของเรื่องเป็นชาวตะวันตก เรื่องนี้ลงทุนไป 150 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ แต่ว่าเปิดตัวเนี่ยได้ไปแค่ 17 ล้านเท่านั้นเอง ด้านกายอาโอกิค่ะ ผู้ก่อตั้ง Media Action Network for Asian Americans หรือว่าเครือข่ายรณรงค์สื่อเพื่อชาวเอเชียนอเมริกันที่เป็นหนึ่งในผู้จุดประเด็นเนี่ย บอกว่าฮอลลีวูดก็ต้องเข้าใจนะว่าไม่ควรเปลี่ยนเชื้อชาติของตัวละครตามอำเภอใจ และหวังว่าผู้ชมจะยอมรับได้ ซึ่งกรณีนี้ไม่เพียงกระทบจิตใจของชาวเอเชียนที่อาศัยในอเมริกาเท่านั้น แต่ยังรวมถึงคนทั่วไปและแฟนการ์ตูนบางส่วนด้วยค่ะ
You see you as some kind of hero.